สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์ในช่วงกลางเดือน สิงหาคม 2568 แล้วก็คู่ขนานกันไป ในเรื่องของ ไทยกัมพูชา ก็มีเรื่องระหว่างประเทศ ก็คือเรื่อง ปาเลสไตน์กับอิสราเอล แล้วก็ณวันนี้ผมก็อยากจะขอถือโอกาสนี้ พูดคุยเกี่ยวกับมุมมองของผมสักนิดหนึ่ง เกี่ยวกับประเด็นปัญหาระหว่าง ชาวอาหรับปาเลสไตน์กับชาวยิวอิสราเอลนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่ง ที่มีความเห็นและก็มีจุดยืนว่า ในเมื่อชาวยิวกับชาวอาหรับปาเลสไตน์ก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันมา คือทางตะวันออกสุดของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เป็นพันๆปีแล้วเนี่ย แล้วเมื่อชาวยิวอิสราเอลสามารถมีประเทศของตนเองได้ โดยการสนับสนุนของ สหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปตะวันตก เมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองโดยประมาณ แล้วไฉน ชาวอาหรับปาเลสไตน์ ถึงจะมีประเทศของตนเองเคียงข้างไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรม ทำไมชาวโลก โดยชาวยุโรปตะวันตก และสหรัฐอเมริกาถึงช่วยแต่ชาวยิว แล้วทำไมถึงไม่ช่วยชาวปาเลสไตน์อาหรับให้เขามีประเทศของตัวเองด้วย แล้วมันก็ค้างคากันมาตั้ง 70-80 ปีแล้ว แต่ว่าล่าสุดเมื่อไม่กี่วันมานี้ ประเทศยุโรป ตะวันตกเช่นฝรั่งเศส และอังกฤษ ก็เริ่มที่จะขยับ ที่จะให้การรับรอง ต่อแนวคิด ที่ว่าฝ่ายปาเลสไตน์ควรจะมีประเทศของตนเอง อย่างเป็นกิจจลักษณะ นะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นก็มีประเทศประมาณ140ประเทศซึ่งเป็นประเทศกำลังพัฒนาเกือบจะทั้งหมดเนี่ย ได้ให้การรับรองชาวปาเลสไตน์ ว่าเป็นตัวว่ามีความเป็นตัวตนของตัวเอง นะครับแล้วก็ผู้นำชาวปาเลสไตน์คือพวก PLO นั้น ยังเป็นที่ยอมรับว่าเป็นรัฐบาลและผู้อันชอบธรรมของชาวปาเลสไตน์ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยชาวปาเลสไตน์อาหรับยังไม่มีที่ดินที่ตัวเองอยากจะปกครองได้โดยสมบูรณ์ เพราะว่ามีการครอบงำแล้วก็แทรกแซงมาจากกองทัพของอิสราเอลมาโดยตลอด ความเป็นตัวของตัวเองความเป็นรัฐะ ความ มีประชาธิปไตย มันก็ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเพราะว่ามีสภาพเหมือนกับว่า เป็นอยู่ใน เป็นอาณานิคมอันหนึ่งของอิสราเอลโดยปริยาย แต่ว่าชาวโลก ก็เริ่มเห็นว่ามันไม่ยุติธรรมแล้วก็ ต่อมามันก็มีความโหดร้ายทารุณของชาวอิสราเอลเป็นระยะระยะมาโดยตลอดนะฮะ ฆ่าฟันขับไล่ชาวปาเลสไตน์ชาวปาเลสไตน์ก็จับอาวุธขึ้นมาต่อสู้ด้วยกระบวนการต่างๆโดยเฉพาะกระบวนการฮามาสดังที่ทราบกันดีอยู่ แต่ว่าตอนนี้เรื่องมันก็สุกงอมเข้ามาเต็มทนแล้วว่า จะ ขีดขวางไม่ให้ปาเลสไตน์ มีประเทศของตนเองคงจะไม่ได้ นะฮะหรือว่าจะให้อิสราเอลเป็นใหญ่แต่ผู้เดียว นะฮะครอบงำ ทั้งชาวยิวแล้วก็ชาวอาหรับมันก็จะดูกระไรอยู่เรื่องมันก็จะไม่จบไม่สิ้น ก็ต้องมาช่วยกันในการที่จะ ให้ประเทศปาเลสไตน์สามารถที่จะเกิดขึ้นได้อย่างจริงจังมันก็มี 2-3 เงื่อนไข นะฮะที่อาจจะไปช่วยโน้มน้าวหรือบีบคั้นให้อิสราเอลต้องยอมรับ ผมว่าประเด็นแรกก็คือกลุ่มขบวนการติดอาวุธทั้งหมดของชาวอาหรับปาเลสไตน์โดยเฉพาะฮามาส ก็ต้องวางอาวุธเสียก่อน เพราะตราบใดที่ยังติดอาวุธนั้นอิสราเอลไม่มีทางยอม นะครับเอาวางอาวุธซะนะแล้วก็อันที่สอง ก็ให้มีรัฐบาลเดียว ที่ผู้บริหารจัดการเดียว ของฝ่ายปาเลสไตน์คือคุมทั้งส่วนที่เขาเรียกว่าเวสต์แบงก์ และส่วนที่เกี่ยวที่กาซาสองอันก็ให้มีรัฐบาลเดียวแทนที่ฮามาสคุมที่กาซา แล้วก็ PLO คุมที่เวสต์แบงก์แล้วสองฝ่ายมันก็ไม่ลงรอยกัน ความเป็นอันหนึ่งเดียวก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นในแง่ของทางฝ่ายปาเลสไตน์นั้นก็ต้องจัดบ้านให้เรียบร้อย ฮามาสทิ้งอาวุธ นะทิ้งอาวุธ แล้วก็ให้ PLO เข้ามาบริหารจัดการทั้งสองฝ่าย <coughs> เพื่อเริ่มที่จะเป็นรัฐบาลอันชอบธรรมของทางฝ่ายปาเลสไตน์ ในขณะเดียวกัน ทางฝ่ายอิสราเอลเมื่อไม่มีฮามาสแล้วก็สามารถจะถอนทหารออกจากกาซาได้ นะครับแล้วในขณะเดียวกันก็สามารถจะเจรจากับ PLO เพื่อถอนทหารออกจากเวสต์แบงก์ได้ นะครับคราวนี้ประเด็นก็คือว่าแล้ว ชาวปาเลสไตน์โดยรัฐบาล PLO จะปกครองตัวเองอย่างไรเมื่อไม่มีกองทัพเพราะตราบใดที่มีกองทัพอิสราเอลก็มักจะไม่ยอม มันก็มีทางเลือกที่สำคัญคือก็ให้สหประชาชาติ ส่งกองกำลังสันติภาพ เข้ามาอยู่ระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอล หรือเข้ามาดูความสงบเรียบร้อย ในเขตของปาเลสไตน์คือที่เวสต์แบงก์แล้วก็ที่กาซา ส่วนฝ่าย ปาเลสไตน์โดยรัฐบาล PLO นั้นก็สามารถที่จะคุมตำรวจได้ ปราบโจรผู้ร้ายเล็กๆน้อยๆพวกนี้แต่ว่าต้องไม่มีกองทัพอันนี้เพื่อความสบายใจแล้วก็สหประชาชาติหรือชาวประชาคมโลกก็สามารถที่จะประกันความมั่นคงปลอดภัยของประเทศปาเลสไตน์ได้ นะโดยมีกองกำลังรักษาสันติภาพอาจจะมีการออกข้อมติ นะหรือข้อตกลงที่จะผูกมัดอิสราเอลว่า ปาเลสไตน์ไม่มีกองกำลังที่จะคุกคามอิสราเอลแต่ว่าสหประชาชาติจะเข้ามาปกป้องคุ้มครองแล้วก็แยก อิสราเอลออกจากปาเลสไตน์นะฮะเป็นตัวกันชนกันแล้วกัน ฝ่ายอิสราเอลเขาก็จะได้สบายใจว่าไม่มีชาวปาเลสไตน์อาหรับจะชื่ออะไรก็แล้วแต่ติดอาวุธแล้วคอยที่จะ บ่อนทำลายเขาอยู่นะฮะมันก็มีความเป็นไปได้คู่ขนานกันไปอีกระดับหนึ่ง นะครับก็เพื่อให้ชาวมุสลิมทั้งหมด จะเป็นอิหร่านชีอะหรือจะเป็นซาอุดิอาระเบียทั้งหมดเนี่ยมีความสัมพันธ์ทางการทูตเป็นปกติกับ อิสราเอลแล้วก็ยุตินโยบาย นะฮะที่มีกันในหลายประเทศหรือว่าในกระบวนการอาหรับทั้งหลายว่าอิสราเอลหรือชาวยิวไม่มีที่ยืนบนโลกนี้ จะต้องฆ่าทิ้งไปให้หมดสิ้นอันนี้ทุกประเทศอาหรับก็บอกไอ้ความคิดที่ไม่มีเหตุผลอันนี้ ควรจะยกเลิกได้แล้วก็ ยอมให้คนยิวมีที่ยืนบนโลกนี้ แล้วก็ในแง่กลับกันไปฝ่ายยิวหรือฝ่ายอิสราเอลก็ต้องบอกว่าชาวปาเลสไตน์ก็มีที่ยืน บนโลกนี้แล้วก็ทั้งอาหรับโดยองค์รวมมุสลิมนะฮะบวกอิหร่านด้วยกับอิสราเอลก็จะมีความสัมพันธ์ ทางการทูตเหมือนกับประเทศอื่นๆที่เขามีกันเป็นปกติ มันก็มีเรื่องที่จะต้องเข้ามาอะไรครับทำบัญชีเทียบเคียง ตกลงกันแล้วสันติภาพมันก็จะเริ่มขึ้นได้ ปาเลสไตน์ก็จะเป็นประเทศอิสราเอลก็จะอยู่อย่างปลอดภัย ไม่ถูกคุกคามหรือบ่อนทำลายใดๆจากพวกอาหรับมุสลิมหรือแม้กระทั่งจากฝ่ายอิหร่านชีอะต่างๆเหล่านี้ ถ้าเผื่อคิดในเรื่องสันติภาพกันแล้วมันก็สามารถที่จะร่วมมือกันได้และนี่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี นะครับที่จะเริ่มว่า ปาเลสไตน์จะเป็นประเทศแต่อิสราเอลจะต้องปลอดภัยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ